ลูกค้าคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่เราจะสามารถเข้าถึงในทุกๆ สินค้าและบริการ ปัจจุบันนะครับ คนทั้งประเทศเราสามารถเข้าถึงสินค้าได้ที่ที่เดียวทั่วประเทศ จะดูสินค้าจากที่ไหนก็ได้ ทุกเขตทุกอำเภอทุกตำบล ซึ่งปัจจุบันเรามีสินค้าอยู่ทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นตัวลูกค้าเองก็มีความเท่าเทียมกัน ทุกคนสามารถเข้าถึงสินค้าที่ราคาที่ดี ราคาถูก และตรงตามความต้องการของทุกคนไม่ว่าจะไลฟ์สไตล์แบบไหนก็ตามนั้นสิ่งนี้จะช่วยทำให้ความเป็นอยู่ของชีวิตคนดีขึ้น แปลว่าในทุกๆจังหวัดมี seller อยู่บน NocNoc แล้วนะครับนั่นแปลว่าตัวสินค้าและบริการถูกเข้าถึงนะครับ นอกจากสินค้าแล้วเรามีสินค้าประกอบด้วยทั้งเฟอร์นิเจอร์และ decor นะครับก็คือกลุ่มที่เป็นเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งบ้านนะครับ กลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ กลุ่มสินค้าปรับปรุงบ้านนะครับ Home Improvement แล้วก็ cat ที่เราเพิ่งเปิดมาประมาณช่วงปีกว่าๆนะครับก็คือ Living Lifestyle
จริงๆเด็กตั้งแต่baby เกิดมาเลยอะค่ะก็จะมีกลุ่มสินค้าอย่างพวกผ้าอ้อมรถเข็นเด็กอะไรก็ตามที่เอ่อเป็นสินค้าที่ค่อนข้างขายดีนะคะรวมถึงพอโตไปก็จะมีเรื่องของการต้องดูแลคุณภาพชีวิตของลูกในด้านต่างๆแล้วนะคะซึ่งมูลค่าของตลาดแม่และเด็กตอนนี้ค่ะก็อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ล้านบาทนะคะแล้วก็กลุ่มสุดท้ายอันนี้ก็จะใกล้ตัวเข้ามาเรื่อยๆคือเรื่องของ Aging Society นะคะตอนนี้ค่ะสัดส่วนประชากรที่มีอายุมากกว่า หกสิบห้า ปีในเมืองไทยมีอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็คิดว่าจริงๆก็จะมีสัดส่วนที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะคะอย่างที่บอกอ่าเราไม่ค่อยอ่าเราเราอัตราการเกิดของเด็กลดลงนะคะฉะนั้นหมายความว่าอัตราการเติบโตของประชากรกลุ่มสูงอายุเนี่ยก็จะมากขึ้น